อนาถทิ้งสัตว์ 69 ตัวจนสกปรกเหมือนขยะ เมื่อวันที่ 12 มกราคม มีผู้พบสุนัข 62 ตัวที่บ้านร้างหลังหนึ่งในสภาพสกปรก เนื่องจากพวกมันถูกละเลยเป็นเวลาหลายปี ขนของสุนัขตัวหนึ่งได้กลายเป็นสังกะตังจนดูคล้ายกับแกะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ถูกเรียกเข้ามาแก้ไขสถานการณ์น่าสลดใจนี้ ด้วยการช่วยเหลือพวกโฮ่ง หลังจากการตัดขนโดยช่างที่สละเวลามาช่วย ปัสสาวะและอุจจาระที่เปรอะไปทั่วก็ถูกกำจัดไป จนเจ้าโฮ่งกลับมาหล่อตามเดิม นอกจากนี้ผู้ที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือยังได้พบกับหนูตะเภา5ตัว โดยตัวหนึ่งมีขนยาวเกิน จนถึงกับผิวฉีกจากน้ำหนักขนส่วนเกิน กระต่าย2ตัวก็ยังถูกพบอยู่ในหมู่สัตว์ที่ถูกทิ้งเหล่านี้ สัตว์ที่น่าสงสารทั้งหมด 69 ตัว ได้รับความช่วยเหลืออย่างถ้วนหน้า และถูกนำตัวไปไว้ที่สถานพักพิงสัตว์เพื่อรอการจัดการต่อไป ประชาชนที่ทราบเรื่องต่างก็พากันบริจาคอาหารสุนัข แชมพู เครื่องตัดขน และบางรายก็ยังช่วยหาเจ้าของให้กับสัตว์เลี้ยงที่พร้อมจะเริ่มชีวิตใหม่อย่างมีความสุขเหล่านี้ ในขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบเพื่อระบุและค้นหาผู้ที่อยู่เบื้องหลังการกระทำที่น่ารังเกียจครั้งนี้